มะระพวกนี้นี่มันต้องใช้เวลานานไหมกว่าจะเก็บลูกได้เนี่ยประมาณกี่เดือน
ก็เดือนกว่าๆเกือบๆประมาณสองเดือนก็เริ่มเก็บเลยแล้ว
อ๋อเดือนกว่า
นี่ก็เริ่มแล้วนี่ออกลูกแล้วนี่
ออกลูกแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วพวกนี้อยู่ได้นานไหมอยู่ได้หลายเดือนไหมกว่าจะมันจะโทรม
ถ้าเป็นเซตเนี่ยห้าเดือน
ห้าเดือน
ใช่ดูแลดีๆหน่อยนะสี่ห้าเดือนได้
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเซตนู้นสี่เดือน
อ๋อเส้นนู้นสี่เดือน
ใช่ของตลาดอายุมันจะสั้นกว่า
ของตลาดอายุจะสั้นกว่า
แล้วแล้วห้าเดือนนี่เก็บได้กี่รอบคะ
ใช่ เก็บทุกสามหรือสี่วันครับอยู่ที่คน
อ๋อ
ให้ปุ๋ยกับให้น้ำ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ
อ๋อเก็บจากสองเดือนก็เก็บตลอดไปเรื่อยเลย
อันนี้ ใช่
เก็บได้ประมาณสองถึงสามเดือน
ใช่อย่างแปลงเนี่ยสองงานเนี่ยเก็บครั้งหนึ่งอะได้ร้อยโลอยู่แล้ว
ครั้งหนึ่งร้อยโด
ได้
ลูกเล็กๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่สถิติมันได้
โอ้ ว้าว
ได้ร้อยโล
ใช่
ว้าว
ได้ร้อยโลนี่ แล้วโสมแดงนี่มันมีบทบาททำให้เพิ่มปริมาณไหม
อันนี้ยังไม่ค่อยใหญ่หรอก
ทำช่วยอะไรได้บ้างโอ้โหนี่ลูกใหญ่ดี
ใช่ปกติมันจะต้องใหญ่กว่านี้
อ๋อต้องใหญ่กว่านี้อีก
อันนี้มันถูกผสมแล้วนี่เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเกสรบินใส่กัน
ครับ ไว้เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเอาไอ้ตัวเขาเรียกว่า
พริก
ควิกเข้าไปใช้ลูกจะใหญ่น้ำหนักจะดี
อุ้ยมีลูก
เพิ่มน้ำหนักด้วย
เนี่ยมันจะมีลูกยาวๆด้วย เนี่ยกำลังออก
แล้วลักษณะลูกยาวกับลูกป้อมต่างกันไหมคะ
วันนี้ที่เรามาเยี่ยมนะครับ
ลักษณะต่างกันไหมไม่ต่างครับมันอยู่ที่ว่า
นะ ไหนดูลูกมันนะโอ้โหนี่ลูกใหญ่ดีนะ
สารสำคัญไง
สารสำคัญ
ใช่ มันอยู่ที่สารสำคัญใครทำสารสำคัญได้ดีกว่าก็มีฝีมือกว่าครับ
อ
แล้วสารืสำคัญนี่เขาเอาเข้าไปห้องแลบพิสูจน์
ม
ใช่
หรือว่า
ใช่เขาทำเอามาลาเนี่ยไปสับ แล้วก็เอาไปอบ
อ๋อเอาเอา
อบพออบเสร็จปุ๊บก็ส่งเข้าห้องแลบวิจัย แล้วก็จะรู้ว่า
อ๋อ
คุณหันมาหน่อย
แต่ละสวนน่ะ
เมื่อกี้เห็นคุณหนุ่มเขาหันมา
ขนาดไหนไง
ครับ ก็นี่เราก็มาเยี่ยมนะฮะ
อย่างที่เราคลุมผ้าดำเนี่ยเราอ่ะ
มาละ
ลงทุนเจ็ดร้อยบาทเนี่ยเราคลุมผ้าดำเนี่ยหนึ่ง save ความชื้นสองตัดปัญหาเรื่องหญ้าเราไม่ต้องจ้างคนทำหญ้าไง
อ๋อถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ใช่เราไม่ต้องจ้างคนทำหญ้าถ้าเราไม่คุมเนี่ยเงินเจ็ดร้อยบาทเนี่ยจ้างคนทำหญ้าทั้งสวนเนี่ยมันคงจะเกินกว่านี้อยู่ก็เลยตัดสินใจคลุมผ้าดำ
อืมอันนี้คือประโยชน์ของการคลุมผ้าดำ
ใช่
แล้วเห็นบอกว่าโสมแดงนี่ ใช้กับเนี่ยแบบประหยัดได้เยอะเลยเรื่องปุ๋ยเรื่องยาอะไรต่างๆจริงไหม
ใช่ปลูกมาหลายไฟแล้วลิตรหนึ่งยังไม่หมดเลย
ปลูกมาหลายหลายครั้งแล้วฮะขวดหนึ่งเนี่ยหนึ่งลิตรยังไม่หมดเลย
ใช่ ใช่
เนี่ย
ตั้งแต่ต้นฝนแล้วยังไม่หมดเลย
ตั้งแต่ต้นฝนแล้วครับยังไม่หมดเลยครับถือว่าช่วยประหยัดได้เยอะแล้วเก็บไปนี่ขายได้โลเท่าไหร่ครับเนี่ยที่ส่งให้เขาเขาคิดราคาโลหนึ่ง
แล้วเวลาส่ง สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
เซ็น เอ็ม โอ ยู ประกันราคา
โอ้ เอ็ม โอ ยู ประกันราคาด้วยนะครับ
ใช่ประกันราคานะครับ
อืมเนี่ยเราเห็นอยู่ ก็ แต่ส่วนใหญ่นี่ที่เก็บเก็บนี่เอ่อตอนนี้ปัญหาของมันมีมั้งไหมพวกแมลงแมลงอะไรมา
ไม่มี
ไม่มี
ถ้ามันมากเกินไปที่ ที เค โอ เอาไม่อยู่เราก็จะซื้อไม้ตียุงมาตีมันครับก็เป็นบางตัวเฉย
อ๋อเพราะว่าเราใช้เคมีอะไรไม่ได้เด็ดขาด
ๆใช่
ครับเพราะ
แต่แต่ว่ามันไม่ได้มาทันทีหรอกว่าเอาไม้ตียุงตีเอา
ครับครับครับ
นวัตกรรมใหม่นี่ผมคิดค้นเองก๊อปปี้ได้ต้องแนบเนียนครับ
<laughs> โอเคครับ วันนี้นี่เรามาเยี่ยมนะฮะชมนะฮะสวนมะระที่จังหวัดสระแก้วนะครับนะฮะสวนของคุณหนุ่มนะครับ ซึ่งได้ปลูกมะระนะฮะปลอดสารพิษสารเคมีส่งบริษัทยานะครับนะ